สวัสดีครับเพื่อนๆรู้จักโคคา-โคล่าไหม มีหลายยี่ห้อเลย ขึ้นชื่อว่าน้ำอัดลมโคคา-โคล่าเนี่ยน้ำตาลเยอะหวานมาก แต่ว่าดื่มแล้วสดชื่น ไม่แน่ใจนะว่าสดชื่นจากโซดาหรือว่าจากน้ำโคคา-โคล่าเลย แต่โดยส่วนตัวผมชอบกินน้ำเขียวไงเลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ทีนี้ก็มีช่องหนึ่งเขาทำคลิปเกี่ยวกับที่ประเทศเม็กซิโกนะครับ คือที่เม็กซิโกนี่เขาติดโคคา-โคล่ากันอย่างหนัก หนักขนาดไหนเดี๋ยวผมมาแปลให้ฟัง เริ่มคลิปเลยเนี่ยเขาบอกว่าชาวเม็กซิกันเป็นผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดของเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล นั่นก็คือโคคา-โคล่านั่นเอง ถ้าไม่มีน้ำตาลมันคงจะไม่ค่อยอร่อยเนาะ นิยมกันมากจนถือว่าเป็นวัฒนธรรมได้เลยอะ วัฒนธรรมเบาหวาน เขาบอกว่าในเม็กซิกันเนี่ยนะ ในเมืองที่ยากจนทั่วประเทศเนี่ย เครื่องดื่มโคคา-โคล่ามีจำหน่ายมากกว่าน้ำจืดด้วยซ้ำ ขายดีกว่าน้ำจืด แล้วทีนี้เด็กในประเทศก็เลยเป็นโรคขาดสารอาหารจำนวนเยอะ และผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็มาจากเนี่ยแหละครับ การขาดสารอาหารกับเบาหวาน ชายคนนี้ชื่อเปโดรนะ เขาไปสัมภาษณ์ คนเนี้ยเขาเป็นเบาหวานตลอด 12 ปีที่ผ่านมา เปโดรนี่เขาเป็นโรคอ้วนนะครับมา 12 ปีแล้ว เปโดรเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีแล้วล่าสุดเขาก็ไปเล่นในงานศพที่ตายเพราะโรคอ้วนนั่นแหละ โอ้โห ไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดีนะ นักดนตรีที่เป็นโรคอ้วนไปเล่นดนตรีในงานศพของคนที่ตายเพราะโรคอ้วน ในสถิติก็คือตลอด 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 4 เท่าที่ตายจากโรคอ้วนเนี่ย ตอนแรกผมตกใจนะที่นักดนตรีที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยไปเล่นดนตรีในงานศพของคนที่ตายเพราะโรคอ้วน แต่ก็ต้องตกใจเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าทุกคนในครอบครัวของเปโดรเนี่ยเขาเป็นโรคเบาหวานกันหมดเลย เพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะว่าโรคเบาหวานเนี่ยคนผอมก็เป็นได้ แม้แต่เด็กน้อยที่ดูผอมๆก็ยังเป็นได้เลย คือลูกของรุ่นพี่ผมเขาเป็น ครอบครัวของเปโดรเนี่ยมี 3 คนก็มีแม่แล้วก็พี่ชาย พี่ชายเนี่ยก็ยังไงล่ะ ไม่สบายหนักนะ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นอะไร หรืออาจจะรู้แหละ แต่ว่าพยายามที่จะไม่รับรู้ ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลก็มีระดับน้ำตาลเพิ่มขึ้น มีอาการเหนื่อยเหงื่อออกสับสน ก็คืออาการของเบาหวานนั่นแหละครับ แล้วทางแพทย์เขาก็เตือนว่าถ้าเกิดว่าน้ำตาลเพิ่มมากกว่านี้อีกนะ อาจจะแบบอันตรายถึงชีวิตได้เลย แล้วโรงพยาบาลที่นี่เขาก็มีขั้นตอนการดูแลที่เฉพาะทางจริงๆ นั่นก็คือการกักขังโรแบร์โตพี่ชายของเปโดรเนี่ยแหละเอาไว้ที่โรงพยาบาลเพื่อทดสอบความโลภ เป็นการทดสอบแบบว่าเพื่อให้มั่นใจว่าถ้าปล่อยคุณกลับบ้านไปแล้วคุณจะไม่ไปกินโคคา-โคล่าอีก ถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วสามารถหักห้ามใจได้นะ ก็กลับบ้านได้ เป็นไงล่ะ เฉพาะทางเฉพาะประเทศนี้จริงๆเลยเนี่ย ทีนี้ในจุดหนึ่งของเม็กซิโกก็คือในเชียปัสเนี่ยมีผู้เสียชีวิต 3,000 คนต่อปีด้วยโรคเบาหวาน โรคเบาหวานนี่เป็นอันดับ 2 ของที่นั่นนะ ส่วนอันดับ 1 ก็เป็นโรคหัวใจ ก็น่าจะมาจากเหตุผลคล้ายๆกัน ด้วยความข้องใจทางเจ้าของช่องเขาก็เลยไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่เดินไปเดินมาเนี่ย ว่าทำไมถึงติดโคคาโคล่ากันขนาดนี้ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับก็คืออย่างแรกเลยมันอร่อยมากแล้วก็ราคาถูก อย่างที่สองก็เหมือนที่บอกไปตอนต้นคลิปนั่นแหละ มีขายมากกว่าน้ำจืด เหมือนสมมติว่าถ้าเกิดเราไปร้านของชำใช่ไหมแล้วก็ไปเปิดตู้เย็นเนี่ย จะมีน้ำจืดอยู่ขวดนึงแล้วก็มีโคคาโคล่าอยู่เต็มตู้ มันคงจะยั่วตานะ แล้วทีนี้ในปี 2010 เนี่ยในสำนักงานสถิติเม็กซิโกเขาก็ค้นพบว่า โดยเฉลี่ยแล้วคนหนึ่งคนเนี่ยจะกินโคคาโคล่ามากกว่า 2 ลิตรต่อวัน หรือก็คือ 800 ลิตรต่อปี ทีนี้ทางบริษัทที่เขาเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มชนิดนี้เขาก็มีความรู้สึกแบบว่าบางทีมันอาจจะน้ำตาลเยอะเกินไปใช่ไหมก็เลยผลิตแบบน้ำตาลน้อยบ้าง แบบไม่มีน้ำตาลบ้าง แต่จริงๆนะสำหรับผมถ้าจะดื่มแบบไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยเนี่ยไม่ดื่มเลยดีกว่า ที่เม็กซิกันก็เหมือนกันครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้รับความนิยมนะ ส่วนมากเขาก็อยากจะกินแบบรสดั้งเดิมกันก็คือน้ำตาลเยอะ แต่ที่จริงแล้วทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาก็แอบลดน้ำตาลลงนะ ลดลง 30%เฉพาะในประเทศนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยเป็นมาจากความหวังดีหรือว่าอยากจะลดต้นทุน ทีนี้ทางช่องเขาก็อยากจะท้าพิสูจน์อะไรสักอย่างนะ เขาขับรถไปรอบเมืองดูว่ามีกี่แห่งเนี่ยที่เปิดผลิตโคคาโคล่าแค่ในเมืองเชียปัสเมืองเดียวนะครับ ขับไปแค่ 5 นาทีนะ นับได้ 18 แห่ง สุดๆเปิดกันถี่ขนาดนี้ แล้วก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าทางเจ้าของบริษัทเนี่ยนะเขาได้รับอนุญาตให้สกัดเพิ่มได้ 300,000 แกลลอนต่อวัน โอ้โห นี่แบบสนับสนุนกันให้เป็นเบาหวานไปเลย แล้วก็มีเรื่องที่ต้องตกใจกว่าเข้ามาครับ ก็คือโคคาโคล่ามันไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่มนะ แต่นี่มันเป็นส่วนประกอบของพิธีกรรมทางศาสนาด้วยอย่าเรียกว่าศาสนาดีกว่า เป็นหมอผีของแถวเนี้ยนะครับ หมอผีในเม็กซิโกเนี่ยเขาขายโคคาโคล่า นึกว่าเรื่องหมอผีขายโคคาโคล่าจะน่าตกใจสุดแล้วยังมีเรื่องที่ต้องโคตรตกใจกว่านี้อีก ดูจากภาพนะครับ ผู้หญิงคนนี้เสื้อชมพูเป็นหมอผีที่ขายโคคาโคล่าที่บอกนั่นแหละ เปิดร้านของชำเล็กๆในสำนักด้วยนะ วันนี้ครับมีคนแก่มานั่งเห็นไหม ผู้ชายคนนี้เขามารักษาโรคเบาหวานให้หมอผีรักษา และหมอผีคนนี้ก็ใช้โคคาโคล่าทำพิธีรักษาโรคเบาหวาน คงจะหายอยู่หรอก แต่ก็ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นวิธีแบบว่าพิษล้างพิษ โต๊ะหมู่บูชาของหมอผีคนนี้นะ ก็เต็มไปด้วยขวดโคคาโคล่าตั้งวางไว้ ถวายแด่เทพอะไรสักอย่าง นอกจากถวายก็มีขายด้วยนี่ข้างๆกับศาลเจ้าของเขาเนี่ยก็มีตู้เย็น หมอผีผู้หญิงคนนี้ยังบอกอีกนะว่าขายได้เดือนละประมาณ 50 ลัง ก็น่าจะขายให้กับคนที่มาทำพิธีแก้โรคเบาหวานนี่ละมั้ง และถ้าผมเดาไม่ผิดนะดูจากลักษณะแล้วหมอผีก็น่าจะเป็นเบาหวานเหมือนกัน ก็ย้อนกลับมานึกถึงความเชื่อแถวบ้านเราเนาะก็แนวถวายน้ำแดงแต่ก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น ทีนี้มาดูถึงด้านน้ำดื่มของที่เม็กซิโกกันบ้างว่าเป็นยังไง ก็ทางประปาเนี่ยเขาก็พยายามจะทำให้น้ำประปาเนี่ยดื่มได้ทำการทดสอบหลายๆอย่างหลายขั้นหลายตอนนะ เพื่อให้มีน้ำดื่มที่คุณภาพดีที่สุดแต่สุดท้ายแล้วก็ได้น้ำที่ดีไปผลิตเป็นน้ำโคคาโคล่า เอาเข้าไปนะขนาดทางการประปาก็ยังนึกถึงโคคาโคล่า ทางรัฐเขาก็มีนโยบายบอกมาว่าไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 12 เนี่ยดื่มน้ำโคคาโคล่าแต่เพื่อนๆว่ามันจะเป็นไปได้ไหมล่ะถ้าเกิดว่าพ่อก็กินแม่ก็กินพี่น้องก็กินอย่างเงี้ยแล้วขวดก็ตั้งวางอยู่บนโต๊ะอยู่ในตู้เย็นก็ไม่น่ารอดนะต้องกินกันหมดบ้านนั่นแหละทีนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าของครอบครัวของโรเบโต ไม่ใช่ครอบครัวของเปโดรที่พี่ชายต้องไปอยู่โรงพยาบาลเพราะเบาหวานนะผลออกมาระดับน้ำตาลอยู่ที่200ซึ่งไม่ควรเกิน100นะโดยปกติแล้วแต่นี่เกินมาเป็นเท่าเลย ทางมาตรฐานนะเขาก็กำหนดว่าไม่ควรต่ำกว่า70ไม่ควรเกิน100ต่อไปก็ถึงคิวของมาเรียแม่ของเปโดรแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับน้ำตาลเพิ่มขึ้นสูงนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ที่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานเนี่ยก็ยังจะกินโคคาโคล่ากันเรื่อยๆส่วนของเปโดรนั้นไม่ได้ไปตรวจนะเพราะว่าในวันเดียวกันเนี่ยก็มีงานศพอีกงานหนึ่งเป็นผู้ชายอายุ50ปีโรคเบาหวานเหมือนกันครับอีกแล้วแล้วเปโดรเนี่ยก็ต้องไปเล่นดนตรีในงานศพนี้อีกโอ้โหเพื่อนๆความรู้สึกผมนี่บอกไม่ถูกเลย ไปไหนก็มีแต่เบาหวานนะจะไปงานอะไรก็มีแต่เบาหวาน อ่ะว่าแล้วก็ไปหาโคคาโคล่ากินกันหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ